สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอนำทุกท่านเข้าสู่การแข่งขัน เค วัน World Max สองพันหก ครับ เป็นการแข่งขันรอบ final
にせんよねん、にせんごねんのそれぞれ
ที่โยโกฮาม่าณประเทศญี่ปุ่นนะครับ
王者、世界王者同士。
ระหว่างแชมป์เก่าแอนดี้ชูเวอร์นัก
同じ決勝戦ですね。
そうですね。
ชกจากประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ
ブアカオにとってはさんねん連続の決勝の舞台。
และผู้ท้าชิงบัวขาวปอประมุขนักชกจากประเทศไทยเองครับ
すごいですね、バカはやっぱり安定してますよね。
บัวขาวปอประมุขนะครับ สุดยอดนักชกมวยไทยที่ก้าวไปสู่สังเวียนโลกเค
ブアカオの場合はまず準々決勝がにラウンドのノックアウト勝ちですが、
วันด้วยการคว้าแชมป์
まあ、一番ダメージなく上がってきているという見方もあると思いますが。
โลก เควันได้อย่างเต็มภาคภูมินะครับ โดยตั้งแต่แรกสามารถคว้าเข็มขัดแชมป์โลกมาได้ในปีสองพันสี่
あのー、昨年と決定的に違うところはそこですね。
แต่ดันพลาดไปนิดเดียวแพ้คะแนนให้กับแอนดี้
昨年はブアカオの方が
フルでしたね。
ชูเวอร์ในปีสองพันห้านะครับ
疲れ、疲れてましたけど、
え
ทำให้บัวขาวผิดหวังอย่างมาก
今回はアンディ・サワーの方がきついでしょうね。
และซุ่มซ้อมอย่างหนัก
ええ
หวังจะกลับมาทวงเข็มขัดแชมป์คืนอีกครั้ง
さあ、この決勝、アンディ・サワーの顔は腫れています。
มาดูกันว่าเขาจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับ
準々決勝で受けたカラコダの右ストレート、
ในยก ในรอบ final นี้นะครับ
そして準決勝で受けたマサトの攻撃。
ยกแรกก็กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ ระหว่างบัวขาวปอประมุขกับแอนดี้ชูเวอร์ครับ
いよいよ始まりました、今年の決勝、世界一決定トーナメント、
เอาละครับยกที่หนึ่งครับ ยังดูเชิงกัน
世界王者は
ยังดู
อยู่นะครับ
ブアカオか、それとも
เชิงกันนะครับ ระหว่างแอนดี้ชูเวอร์กับ
アンディ・サワーの連覇か。
บัวขาวปอประมุข
さあ、横浜アリーナ、
แอนดี้พยายามเข้ามาครับ
戦いが始まりました。去年と同じ顔合わせの決勝戦となります。
ทั้งสองคนก็พยายามจะหาโอกาสในการออกอาวุธนะฮะ
まずはブアカオのこの前蹴り、
ยังดูเชิงกันอยู่นะครับ
アンディ・サワーもこのパンチの
ฮุกซ้ายเข้าไป
ซ้าย
コンビネーションがもともとあのボディのパンチというのを非常に得意としております。
そうですね。えー、アンディ・サワーは逆に言うと、そのブアカオの、あの攻略法っていうのはですね、
ตัดลำตัวนะครับ
はい。
去年の、ね、
แอนดี้นี่เหมือนจะมีความเร็ว
あの延長に次ぐ延長の戦いで
มากกว่า
ええ。
分かってるとも思うんですよね。
บัวขาวนะ
はい。
ครับแต่บัวขาวจะได้ลำตัวใหญ่กว่านะครับ
今年のブアカオは
それにパンチが加わりましたからね。
パンチが加えまして、あと
ええ。
ยังยังดูเชิงกันอยู่นะครับ
元気がいいですよね。無傷ですからね。
ทีบ
準決勝では佐藤義弘を左フックでノックアウトしました。
うん、あのー、ブアカオに待たれると嫌ですよね。
เอาหมัดซ้ายนะครับของบัวขาวเตะนะครับเตะซ้าย
はい。ミドルキック。飛び込んできました。
お、はい。あ、パンチありますよ。
ฮุกซ้ายฮุกขวาอ้าวอ้าวแอนดี้ครับ
左のボディが入りました。
อ๋อแอนดี้เตะ
แอนดี้
コンビネーションを見せています、アンディ・サワー。
แอนดี้บุกหนัก
あのブアカオと
บัวขาวไม่ยอมเหมือนกันครับ
今みたいな接近戦ですよね。
เสียงแน่นมากนะ
思い切ってもう飛び込むしかないと思うんですけど。
ยังหลอกล่อบัวขาวอยู่นะครับ
แอนดี้ชูเวอร์ก็พยายามต้อนบัวขาวเข้า
อ่า
アンディ・サワーはやっぱりこのマンデートーナメントの過酷さを顔が物語ってますね。
มุมนะ
ああ、そうですね。
そうですね。
一方、ブアッカオはもうこれが初戦じゃないかっていう
はい。
บัวขาวก็ไม่ยอมอยู่เฉยออกอาวุธมาบ้างนะครับ
くらいな顔と顔してますよね。
この両者とも
แอนดี้เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย
昨年のアンディ・サワーもにじゅうにさい、一昨年のブアカオもにじゅうにさいと、ともににじゅうにさいで世界の頂点に輝きました。現在サワーがにじゅうさんさい、そしてブアカオがにじゅうよんさいです。
ต่างคนต่างออกอาวุธนะตอนนี้
ตอนบัวขาวจนมุมนะครับ
ブアカオまずミドルキックでこのサワーの腕を
そうですね。
狙ってますかね。
はい。あのー、本来ならば、まあ、パンチに自信持ってるから、ちょっと戦い方変わってますけど、本来ならば、その、
ยังยัง กาดนี้ไม่ตกกันทั้งสองคน ยังหาโอกาส
腕を殺したいところですよね。
え
ミドルとか。
โอ้โห
อืม
ตัดลำตัวครับ
飛び込んできました。アンディ・サワーの左ジャブが伸びました。ハイキックを飛ばしたブアカオ。
เตะก้านคอ
อืม เจาะยางครับ
あれですね、パンチでもなってキックがなんか減ってないですか。
うん、減りましたね。だから逆に言うと、サーはやりやすいかもしれないですけどね。
ええ。うん。
しがつの開幕戦でも
เจาะยาง
あえて最後の延長ラウンドではキックを
เจาะยาง
เจาะ
封じて
เจาะยาง
ยาง
パンチでもって攻めていきました。
ถีบ
まあ、もともとその蹴りの
เจาะยางครับ
ครับ
中心の攻撃に対して
เจาะลำตัวโอ้
もう少し幅を広げたいという思いでもって、そのパンチを磨いてきたというブアカオです。
เกือบไปครับ สายตาดีเหมือนกันนะครับ
パンチを
โอ้โห
โอ
かわしております。
้
บัวขาวหลบได้นะครับเมื่อกี้
えー、この両者の動き、左のミドルキック。
ลำตัวครับ
ลำตัว
一発一発の攻撃で、あのブアカオは、
え
あのサワーに攻撃させないように、
ー、はい、
เจาะ
อ่าเจาะยาง
入らせないように
ยาง
แลกกันครับอ่า
攻撃してますよね。
なるほど。
そこをサワーが連打できるかですよね。
ローキックを飛ばしてくるこのブアカオ相手にサワーがどういう形で入り込むか。さあ残りごびょうとなりました。ハイキック。
อ้าวกอดไว้ อืม
ブアカオのこの足は変幻自在に伸びて高くなってます。
ยกแรกเวลาก็ใกล้จะหมดลงไปแล้วนะ
だいいちラウンド終了。
อ่าหมด
อ่าเสียงระฆัง
ブアカオか、
แล้วนะครับ
ขึ้น
それともアンディ・
ยกแรก
ยกแรกหมดไปแล้วนะครับ
サワーか、にせんろくねんの決勝です。
ทั้งคู่ก็สูสีมาครับ
พี่
พี่เลี้ยงขึ้นมาครับ
พี่เลี้ยงขึ้นมาฮะ
หน้าของแอนดี้นี่ช้ำมาตั้งแต่
ご覧の通りブアカオは非常に綺麗な顔をしています。
แมตช์ที่แล้วนะครับ
ほとんどそういった準々決勝、準決勝の
ทำให้ แมตช์นี้โดนบัวขาวนวดเข้าไปอีกนะครับ
傷跡がこの表情に
มีภาพช้า
หน้า
ありません。
นะครับ
ภาพช้าของแอนดี้ครับจังหวะแอนดี้
このアンディ・サワーのまず立ち上がりの攻撃、
ฮุกซ้าย
この攻撃が主だと思いますけどね。
ฮุกขวา
コンビネーション、
はい。
อ่า
こういうところに突破口、えー、この
そしてこのボディですね。
ฮุกซ้ายเข้าลำตัวครับ
ボディですね。こういうところに突破口があると思うんですが。
บุภาพนี้บัวขาวยังเตะ
โดน
ブアカオは先ほど
เข้าไป
โดนลำตัวซ้ายนะ
ในลำตัว
前、
ครับ
この
ミドルですね。
ミドルですね。
はい。
โอ้ติด
ミドルとパンチなんですけど、
การ์ด แอนดี้นะครับ
先ほどあの畠山さん言われたように、パンチを対応することによって蹴りが少なくなったのは、
ก็คราวนี้ทั้งสองคนก็ฟิตซ้อมมาดีนะครับ
アンディ・サワーにとって有利か不利かまだ分かんないですね。
ระหว่างแอนดี้ชูเวอร์กับบัวขาวปอมุก
なるほど、それがどう出てくるかという、
แอนดี้ชูเวอร์ก็มาป้องกันแชมป์
明らかに昨年までとそのブアカオの戦い方が変わっています。
ผู้ท้าชิงก็บัวขาวนะครับว่าจะมาทวงแชมป์คืนได้ไหม
去年はチャンピオンになれず悲しかった。今年はチャンピオンになれるよう集中しているというブアカオ・ポープラムック。
เอาละครับยกสองกำลังจะเริ่มขึ้นครับ พี่เลี้ยงลง
パンチでケーオーするかもしれない、そのあたりも楽しみに見てほしいと今日の試合に向けて
เสียงระฆังดังขึ้น
ยกสองแล้วครับ
抱負を語ったブアカオ。さあアンディ・サワーだ。
แอนดี้เหมือนจะบุกหนักเหมือนยกแรกเลยครับ
ブアカオがパンチの勝負としては、まあ、サワーとしてはやりにくくはないはずですよね。
อาบัวขาวไม่ยอมนะครับ ฮุกซ้าย
やりにくくはないはずだと思うんですよ。僕は逆にやりやすいと思うんですよね。
ยกสองนี้บัวขาว
ええ。
ไล่มาไล่อย่างเดียวเลยฮะ
แยกกรรมการแยกครับ
ระหว่างแอนดี้ก็ไม่ยอม
だいにラウンドに入りました。決勝です。さあこの決勝、
ถีบครับ
なお決勝戦はさんぷんさんラウンドスリーノックダウンシステム。
まあ、いずれチャンピオン、いずれにしても、
ทั้งสองก็ยังหาโอกาสให้ตัวเองนะ
初めてのツータイムチャンピオンのマッチじゃないですか。
แอนดี้เหมือนจะผ่อนลงไปนะครับ
あ、今、右、良かったですね、サワーの。
ですね。はい。
เผลอไม่ได้นะครับ
にせんにねんに始まる人類最激戦区ななじゅっキロの男たちの戦い。
ก้านคอครับ
おー、左。
左左のジャブが伸びました。膝を返しましたサワー。ブアカオもエンジンかかってくるか、右ストレート。
おー。
ฮุกขวาเข้าไปครับ
相手の攻撃をかわして。
懐に入ります。
勝田さん、
はい、
赤サワーサイドなんですけれども、
หลบได้
โอ้ฮุกซ้ายล่วงลงไปแล้วครับ
อ้าว ลงไปแล้วนะครับ
ลงไปนอนกับพื้นครับแอนดี้ชูเวอร์
แอนดี้ชูเวอร์ ลงไปนั่งเลย
ちょっと予測した感じがしました
เผลอไม่ได้ครับบัวขาวเนี่ยครับ ลงไปนั่งดาวแรกแล้วครับ
ถือว่าหนักนะครับอาวุธเมื่อกี้
ฮุกซ้ายเข้าไปเต็มหน้าเลยนะครับ
来ましたね。
ยังลุกขึ้นมาไหวครับแต่อาการมึนๆยังอยู่ครับบัวขาวจะเผด็จศึกเลยไหมครับ
ยังลุกขึ้นมา
ですね。
相当重いんじゃないですか、このパンチ。
重いかもしれないですね。
บัวขาวยังนวดไปเรื่อยๆอยู่นะฮะ
แอนดี้ยังพยายามบุกเข้ามาครับ
あのー、ブアカオの蹴りはですね、
จะเข้าประชิดบัวขาวให้ได้ครับ
そんなに重くはないというですね、みんな言うんですが、パンチは重そうですね。あ、
左フック、また左フックです。
いいですよ。
อ่าเข่าครับ
ตีเข่าครับ
あれですね、いち試合目からこの決勝
แอนดี้เหมือนจะไม่ไหวนะครับ
กรรมการก็ออกมา
โดนฮุกฮุกขวาฮุกขวาอ้าวล่วงลงไปรอบที่
อ้าว ลงไปอีกแล้วครับที่ครั้งที่สองแล้วนะครับ
ครั้งที่สองแล้วนะครับ
ของแอนดี้
決勝戦はさん、
ลงไปคุกเข่าครั้งที่สองแล้วครับ
ยังยังลุกขึ้นมาได้นะครับ
แอนดี้ ยังลุกขึ้นมาได้ครับ ใกล้หมดยกสองนะครับ
เหลืออีกห้าสิบวินาที
ห้าสิบกว่าวินาทีครับ ฮุก ฮุกขวาอ้าว
อ้าว ลงไปแล้วครับแอนดี้ชูเวอร์
แอนดี้ แอนดี้ชูเวอร์
ลงครั้งที่สามไปแล้วทำให้บัวขาวปอประมุขเป็นฝ่ายชนะ
เป็นแชมป์ด้วยนะครับบัวขาวเป็นแชมป์เลยนะครับ
ได้แชมป์ เค วัน World Max สองพันหก ครั้งนี้
ด้วยการชนะ
แอนดี้
เคโอ แอนดี้ชูเวอร์ในยกที่สองนะครับ ด้วยเวลา สองนาทีสิบสามวินาทีครับ
ครับพี่เลี้ยงและผู้จัดการก็ขึ้นมาครับมาให้กำลังใจ เข้ามากอดบัวขาวแล้วครับ
บัวขาว บัวขาวถึงกับหลั่งน้ำตาออกมานะครับ
泣いてますね。
กับชัยชนะในครั้งนี้
圧勝でしたね。強い。
บัวขาวปอประมุข
出てますね。もうさらに進化しましたよ、ブアカオ。
นะครับแฟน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 ญี่ปุ่นนะครับ
แฟนเพจแฟนๆของบัวขาวนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
มาให้กำลังใจบัวขาว
แอนดี้ ทำ
เป็นแชมป์ ที่บัวขาวดีใจมากนะว่า
กลับมาทวงแชมป์แอนดี้ชูเวอร์ได้นะครับ
เพราะปีสองพันห้านี้บัวขาวได้แพ้คะแนนไป
เพราะว่า ครับผมอันนี้เป็นไฮไลท์นะครับ โดนดาวแรกครับฮุกซ้ายล้มลงไปครับ
横を向いた感じですよ、完全に。
ปับ หน้าสั่นเลยนะครับ
そして
นี้ ดาวทูครับ
右アッパーの連打、
คุกเข่าลงไปครับ
アッパーをふたつ続けました。そしてさんどめ。
อื ม
一気に畳みかけましたブアカオ。ブアカオ・ポープラムック、
บัวขาวปอประมุขครับ
ワールドマックス
ด้วยการฝึกซ้อมอย่างหนัก เพื่อกลับมาชิงแชมป์ในครั้งนี้นะครับ เขาก็ทำผลงานได้ดีเยี่ยมมากครับ
อ่า ต่อไป ต่อไปเขา
นี่ภาพช้านะครับ จังหวะ
จังหวะของแอนดี้ซิเวอร์ล้มลงไป
จังหวะแรก ที่โดนนะครับล้มลงไป จังหวะแรก โดนฮุกซ้ายนะครับ
気もひとしおでしょうね。
นี่จังหวะสุดท้ายนะครับโดนฮุกขวา
ทุบหมัดขวาเต็ม
ล้มลงไปนอนเลยครับ
あとやはりこ今回は澤が、ね、準々決勝、準決勝と、このに試合でやっぱりダメージがまだ残ってたような、
ปึ้ง
อืม
そういう気持ちもしますね。
นอนเลยครับ
หมัดนี้มันนอน
หลับ หลับค้างอากาศเลยครับ
えー、試合しましたんでね。やっぱりこんな短期間じゃやっぱりダメージってひゃくパーセント抜けきるもんじゃないんで。
บัวขาวจะมีอะไรจะพูดนะครับ
ความในใจของบัวขาว
กับแฟนๆกับแฟนๆ ชาวญี่ปุ่นและชาวไทยทุกท่านนะครับ อ๋อครับ มาฟังเรานะครับ
勝利の喜びです。
อ่าอ่าขอบคุณครับแฟนมวยชาวญี่ปุ่น ที่มาเชียร์ผมวันนี้แล้วก็ที่บ้านหรือดูทีวี วันนี้ผมก็ทำหน้าที่ของผมสำเร็จ เหนื่อย แต่ว่าเห็นแฟนมวยชาวญี่ปุ่นแล้วก็ดีใจภูมิใจครับ ขอบคุณครับ
เอาละครับ
นะครับ
นั่นเป็นคำพูดของบัวขาวปอประมุขนะครับ
ว่าเขาดีใจมากที่แฟนๆชาวไทยที่ดูจากทีวีนะครับ กับแฟนชาวญี่ปุ่นที่มาดูในรอบสนาม ในสนามนี้
เป็นกำลังใจให้เขาอย่างดีเลยนะครับ
เยอะ
ครับ แชมเปี้ยน เค วัน World Max สองพันหก นะครับ
นี่เป็นภาพถ่ายทอดจากเมืองโยโกฮาม่าณประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
เป็นภาพบัวขาวดีใจฮะ
กับผม
นี่เป็นภาพรูปบัวขาวขึ้นได้แชมป์
นี่ครับ
เค วัน World Max สองพันหก โอเคครับ